ละครสั้น FC เรื่อง หลอกให้รัก ตามไปดูกันเลยนะจ๊ะ มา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 ทุกคน มาสิ <laughs> ฉันโดนไล่ออกแล้วอ่ะซาซ่า <laughs> ฉันเสียใจมากๆเลยนะเนี่ยทำไมผู้จัดการต้องไล่ฉันออกด้วยอ่ะฉันทำอะไรผิดมากไหมมากไหม <laughs> เธอไม่ทำอะไรผิดเลยจ้ะแค่เธอมาทำงานสายก็เท่านั้นเอง ก็นั่นน่ะสิแค่มาทำงานสายทำไมต้องไล่ออกด้วยล่ะ <laughs> ฉันรักเธอนะซาซ่าไว้เจอกันใหม่เข้าใจไหม ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะไปก่อนนะงานเข้าแล้ว <laughs> เขามีงานแต่ฉันตกงาน ก็แค่มาสายวันละชั่วโมง มันตายไหมล่ะทุกคน ไม่ทำก็ไม่ทำฉันไม่ง้อหรอกนะ กลับบ้านไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า <laughs> บ้านฉันก็ทำไมอยู่ไกลขนาดนี้นั่นเนี่ย รถเมล์ก็ไม่มี ต้องปั่นจักรยานเท่านั้น <laughs> ใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงไปกลับ6ชั่วโมงฉันจะบ้าตาย ย้ายบ้านดีกว่าไหมเนี่ยฉันโอ้ย ผ่านเขา3ลูกน้ำคลองห้วยบึง ผ่านเยอะแยะมากมายไก่กองโอ้ยยังไม่ถึงอีกฉันจะบ้าตาย ทุกคน ฉันจะต้องซื้อรถไหมอ่ะ ซื้อรถ แต่ตอนนี้ตังค์ไม่มีอ่ะ จนจะทำยังไงดี พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วทำยังไงดีนะ ตังค์เหลืออยู่20 บาทโอ้ยแล้วฉันต้องมาปั่นทำไมในนี้เนี่ยบ้าบอจริงๆเลย ยังไม่ถึงอีกเหนื่อยแล้วนะ ทุกวันนี้ที่นั่งปูดไม่ใช่อะไรเพราะปั่นจักรยานไปกลับ6ชั่วโมง เฮ้ย ที่ฉันเช่าอยู่ที่นี่เพราะว่าค่าเช่าถูกมาก ถึงสักทีอ้าว คุณป้ามาทำอะไรคะเนี่ยแล้วยกของหนูออกมาทำไมคะเนี่ยหนูเหนื่อยหนูจะเข้าไปนอนแล้วค่ะ อะไรยะ เธอจะเข้าไปนอนได้ยังไงค้างค่าเช่ามาตั้ง3 เดือนแล้วฉัน ยกของออกมาให้และกรุณาเอาออกไปจากบ้านของฉันเข้าใจไหม อะไรเนี่ย แป๊บเดียวเอง ฉันก็โดนเนรเทศออกมาแล้วเหรอ ดีนะเนี่ยยีป้าให้ฉันฝากของไว้3 วัน แล้วชีวิตฉันจะดำเนินต่อไปอย่างไร อย่างไรดีตังไม่มีด้วยเหลือ20 บาทให้ตายสิ ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเบื่อจังเลย ฉันจะต้องทำไงกับชีวิตดีนะเนี่ย ฉันเป็นผู้ชายอบอุ่นที่หน้าตาดี perfect แต่ขาดแฟน <laughs> ใช่แล้ว ฉันจะต้องหาผู้หญิงสักคนหนึ่ง มาให้ชีวิตของฉันได้ฟื้นฟู เฟื่องฟู และดีขึ้น ทุกวันนี้ฉันท้อแท้ในหัวใจมาก ฉันต้องการผู้หญิงสักคนหนึ่งไม่ต้องสวยไม่ต้องรวย ขอแค่เธอมีจิตใจที่ดีก็พอแล้ว โอ้ยทำยังไงดี หิวข้าวจังเลยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที หิวข้าว อะไรน่ะ ผู้หญิงบ้าๆ คนนั้นมาร้องขอหิวข้าว หรือว่า <coughs> ใช่แล้ว เธอต้องใช่แน่ๆ แต่ว่า จะพูดยังไงดี ให้เธอมาเป็นของฉันล่ะ ชีวิตฉันจะได้ดีขึ้นกว่านี้ ฉันจะได้ทำงาน มีเงิน มีรายได้เยอะๆ <coughs> จะว่าไปเธอก็สวยอยู่นะ ตรงสเปคฉันอยู่นะเนี่ย <coughs> สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์นะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับเนี่ย แล้วต้องการจะไปที่ไหนทำอะไรยังไง ผมได้ยินว่าคุณอยากจะกินข้าว ฉันชื่อนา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 หน่อยค่ะเฮ้ยทำไมฉันต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย ชื่อหน่อยค่ะ เราก็ยังไม่ได้กินข้าวถูกไล่ออกจากบ้านเช่ามาค่ะ ตอนนี้กำลังจะหาบ้านอยู่ค่ะ แต่ว่าตังค์ไม่มีเหลืออยู่20 บาท ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะ จบข่าว อย่างนั้นเหรอล่ะครับ ถ้าไม่รังเกียจก็ไปบ้านผมไหมครับ แต่อย่าคิดว่าผมจะทำอะไรคุณนะ ไม่ทำแน่นอน เอ้ย ไม่มีทางเลือกไปก็ไป ฉันไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายนะ แค่ คิด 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 ดีกว่านอนข้างถนนก็แล้วกันน่ะ ไปดีกว่า ตามติด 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 จะได้กินข้าว อาหาร ไข่ดาวสักจานก็ยังดี สูง ยาว หล่อ ล่ำ คุณครับ ไม่ต้องนั่งใกล้ผมขนาดนั้นก็ได้นะครับเนี่ย ฉันกลัวผีนะคะ ฉันเป็นโรคกลัวผี กลัวมากๆเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นผมไปเอาน้ำให้กินนะครับ ได้ค่ะ ขอเย็นๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้คอแห้งมากเลยค่ะ เย็นชื่นใจ เธอกินแก้วนี้ไปรับรอง เฮ้ยเย็น โอ้ยบ้านผู้ชาย ท่าทางจะรวยไม่เบาเลยนะเนี่ยถ้าฉันได้เป็นแฟนก็คงจะดีมากๆเลย เฮ้ย คุณครับ คะ เอาคางออกไปจากไหล่ของผมได้ไหมครับ ก็บอกแล้วไงคะว่ากลัวผีกลัวผีก็ไม่เชื่อ ฉันกลัวจริงๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กินแก้วนี้เข้าไป ความกลัวของคุณก็จะหมดไปเหลือแต่ความสดใสในชีวิตกินเถอะครับ จริงเหรอคะมอมเหล้าฉันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีที่อยู่ที่กินมันก็ดีกว่าไหนๆถ้าอย่างนั้นไม่เกรงใจนะคะฉันจะกินกรึบกรึบกรึบโอ้โหชื่นใจมากๆเลยค่ะ อย่างนั้นเหรอครับดี โอ้ยรู้สึกง่วงนอนมากๆเลยค่ะ จริงหรือเปล่าครับ ค่ะ ดีมากเลยครับ จากนี้ไปชีวิตของฉัน จะสดใส สดใส สดใส ไปกันเธอคือผู้ช่วยชีวิตอันดับหนึ่งของฉัน จากนี้ไป ฉันก็จะ ขอบคุณเธอมากๆ ไม่ได้ยินอะไรเลยสักอย่าง <coughs> เฮ้ยฉันก็ไม่อยากทำงานนี้เลยนะเนี่ยฉันไม่อยากทำงานนี้เลยนะเนี่ยแต่ได้เงินเยอะ เงินเยอะมากๆเลยฉันคือ หมอไม่ใช่สิ พนักงานคนหนึ่งเท่านั้นพนักงานรักษาความปลอดภัยไม่ใช่ ฉันคือพนักงานรักไตตับไตไส้พุงหัวใจม้ามกระเพาะ ไส้ติ่ง <laughs> ขอโทษด้วยนะสาวน้อย หน้าตาเธอก็ดีเหลือเกินแต่ไม่น่าหลวมตัว มาอยู่ ที่นี่เลย ช่างเถอะฉันขอไตข้างหนึ่งก็แล้วกันนะไตข้างหนึ่งของเธอมันมีความหมายกับอีกคนหนึ่งมากเพราะฉะนั้นฉันจะจัดการกับเธอเดี๋ยวนี้เอาไตมา ว่าแต่ ฉันจะทำได้ไหมเนี่ย ฉันเป็นหมอฝึกหัดซะด้วยไม่ใช่สิฉันไม่ใช่หมอฉันเป็น อนาคตหมอ ช่างมันเถอะน่าฉันขอไตเธอก่อนก็แล้วกัน <coughs> มือฉันไม่ขยับแต่ว่าฉันเอามาแล้วนะ <laughs> โอ้ย เวียนหัวจังเลยฉันอยู่ที่ไหนนั่นเนี่ยจะบ้าตายตาลืมแทบจะไม่ขึ้นเลยอุ๊ยเจ็บ เจ็บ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  ฉันเป็นอะไรไปเนี่ยเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนู้น อย่าบอกนะว่าเมื่อคืน ผู้ชายคนนั้น ได้ล่วงเกินฉัน โอ๊ย แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บตรงนั้น มันเจ็บตรงนี้ โอ๊ย เจ็บตรงนี้ โอ๊ย โอ๊ย เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ฉันเป็นอะไร โอ๊ย โอ๊ย เจ็บจัง โอ๊ย แม่หนูจ้ะ หนูก็มาขายไตเหมือนกันละจ้ะ เฮ้ย ใครที่ได้ไตเธอไปคงจะแข็งแรงน่าดู ฉันก็มาขายไตเหมือนกัน อะไรนะ ขายไต ฉันไม่ได้ขายไต ไตฉันหายเหรอเนี่ย จะบ้าตาย ไม่จริงใช่ไหม ผู้ชายคนนั้นหลอกฉัน หลอกฉัน ไม่ได้หลอกเอาหัวใจ แต่หลอกเอาไตฉันไปเนี่ยนะ ไม่